สวัสดีค่ะโค้ชนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 วันนี้เราจะมาทำคลิปเป็น Pick a Card กันนะคะในหัวข้อที่ว่า ชื่อเสียงเรียงนามของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามของคุณในสายตาของผู้คนในสายตาของคนที่รู้จักคุณ ทั้งไกลและใกล้ ทั้งสนิทและไม่สนิทก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาเช็คให้คุณกันนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะชื่อเสียงเรียงนามของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร เรามาเปิดไพ่มาสับไพ่เสี่ยงให้คุณกันนะคะ สัก3กองนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งโหราศาสตร์ทุกแขนงที่โค้ชนัทร่ำเรียน ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โค้ชนัทนับถือที่ FC ทุกท่านคนนับถือนะคะ3ใบนะคะว้าว สนุกสนาน ใบที่1สนุกสนานนะคะ ใบที่2หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน ใบที่3กระทันหัน ชอบไปไหนเลือกใบนั้นนะคะ ใบที่1สนุกสนาน ใบที่2หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน สนุกสนานแล้วมาหยุดทบทวนนะคะ <laughs> มันกระทันหันนะ มีบางสิ่งบางอย่าง กระทันหัน ชอบไปไหนเลือกไปนั้นนะคะ สนุกสนาน หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน แล้วก็กระทันหัน ไปที่1ซ้ายมือนะคะ1 2ใบที่2หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน ใบที่3กระทันหัน คุณชอบไปไหน สะดุดตาพลังงานของไพ่สะดุดตาของคุณมากที่สุดนะคะ หรือจะดูทั้ง2กอง3กอง1 2 3ก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะคะ ถ้าคุณคิดว่าอาจจะมีพลังงานคุณซ่อนอยู่ใน3กองนะคะ1 2 3นะคะ1ซ้ายมือ2 3คุณชอบไปไหนเลือกไปนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ชื่อเสียงเรียงนามของคุณในสายตาของผู้คน ในสายตาของลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนญาติมิตรสนิทกันสิ่งใดก็ได้นะคะก่อนอื่นเรามาใช้สำรับเก่าแก่ของเรานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ให้ FC ของคนนั้นได้รับรู้นะคะว่าชื่อเสียงเรียงนามของคุณในสายตาของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ ชาวกองที่1ที่ได้ไพ่สนุกสนาน เราไม่เปิดพลังงานแล้วนะ เรามาเปิดดูกันเลยนะว่า ชื่อเสียงเรียงนามของคุณในสายตาของผู้คนในความรู้สึก สิ่งใดก็แล้วแต่นะ เพราะคนเราพลังงานคุณเปลี่ยน การมองของผู้คนก็เปลี่ยนได้นะ การใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนทุกสิ่งนะ มันไม่มีสิ่งใดอยู่กับที่นะเมื่อการกระทำคำพูดของคุณเปลี่ยน พลังงานคุณก็ย่อมเปลี่ยน ภายในจิตใจความคิด ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ พลังงานเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ เมื่อคุณคิดบวก หรือว่าคุณคิดลบทุกสิ่งนะ มันจะเป็นสิ่งที่ผู้คนรอบตัวคุณก็สัมผัสได้นั่นเองนะคะ ว้าว The Moon ว้าว 7ถ้วย อัศวินถือไม้ 2ไม้ 8ถ้วย 8ถ้วย Queen of Cups ว้าว Queen of Cups The World The World 1ถ้วย 4ดาบ ราชินีดาบ นะคะ10ใบนะคะโค้ดดูให้10ใบนะ เอาอีกสัก2ใบดีกว่านะ ทุกกองนะเราจะได้ให้คนดูสัก12ใบนะคะ ว้าว มี5ถ้วย เอ้ย5เหรียญกับ The Devil มา12ใบสุดท้ายนะคะ5เหรียญกับ The Devil ชื่อเสียงเรียงนามของคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณมี ความลึกลับอยู่ในตัวนะ คุณมีอะไรที่เขา อาจจะ สงสัยคลางแคลงเขามองว่าเขามองคุณไม่ออกบางครั้งก็อ่านคุณไม่ออก เขามองว่าคุณ มีพลัง พิเศษอยู่ในตัวนะ คุณอาจจะมีเซนส์นะคะคุณมี sixth sense คุณเหมือนกับคุณใช้ชีวิตแบบ คุณเลือกได้อะคุณเลือกที่จะเป็น คุณเลือกที่จะลงมือทำคุณเลือกที่จะ ละวาง คุณพักได้ คุณ ผ่อนวางพักผ่อนการงานสิ่งใดเมื่อคุณ อยู่ในจุดที่คุณอารมณ์คุณจะปรับได้นะ เหมือนคุณมองว่าเขามองว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่าง มาเมื่อคุณไม่ชอบ จะ บางเรื่องคุณก็สามารถจะ ละวาง อยู่นิ่งๆของคุณได้นะคุณจะอยู่นิ่งๆอ่านคุณจะแอบดูผู้คนอยู่ก็ได้เขามองว่าคุณ ชอบสอดส่องมองดู อ่านพวกเขาอยู่เสมอนะ มาเป็นไพ่8ถ้วยแล้วมา10ถ้วยนี่คือเป็นไพ่ราชินีถ้วย เหมือนกับการที่คุณเป็นคุณนี่คุณสามารถจะหันหลังจากสิ่งที่คุณไม่ชอบสิ่งใดที่คุณไม่ชอบสิ่งใดที่คุณ ไม่อินด้วยหรือใครไม่ชอบคุณคุณหันหลังได้คุณตัดจบได้นะเป็นพลังงานของคุณที่เป็น เหมือนกับเขาเห็นแล้วว่าคุณ มีความเป็นแม่อยู่ในตัวมากมาย แม่ที่เป็นผู้ที่ เหมือนคุณรักตัวเองได้อะคุณเป็นคุณที่ถึงพร้อมเป็นความพอดีเป็นความพอใจเป็นความอิ่มเอมในตัวตนของคุณ เหมือนกับ คุณไม่แคร์ผู้อื่นมากนะคุณไม่แคร์ใครนะการที่คุณเป็นคุณคุณไม่แคร์ว่าใครจะคิดใครจะมองคุณอย่างไรไพ่ The Moon ใครจะมองคุณอย่างไรมันก็ช่างสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ของผู้คนนะคุณเป็นอย่างไรคุณรู้ตัวดี เนี่ยสิ่งที่เขาเห็นพลังของคุณ คุณเป็นตัวตนของคุณเต็มที่นะคุณใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมนะไพ่ The World วันนี้ในการที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ให้ความสำคัญตัวเองเป็นที่สุดนะ คุณอินกับตัวเองแล้วนะคุณรู้ว่าคุณ เป็นใครคุณกำลังทำอะไรอยู่เหมือนคุณมีสติเลิกรู้อยู่เสมอการที่เป็นคนที่ ชื่อเสียงในสายตาผู้คนนะเพราะคุณเป็นผู้ที่รักตัวเองได้รักผู้อื่นเป็นแต่คุณจะรักแบบถูกที่ถูกคนนะคุณจะเลือกรักนะคุณไม่ได้รักใครมั่วซั่ว รักของคุณมันต้อง มันขับเคลื่อนนะคุณใช้ความรักขับเคลื่อนในชีวิตของคุณนะมันไพ่หนึ่งถ้วยตรงกับไพ่สองไม้คุณขับเคลื่อนชีวิตด้วยความคิดความรู้สึก การที่คุณคิดจะทำอะไรนี่คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณชอบคุณจะทำในสิ่งที่คุณรัก เป็นความสุขคุณเองนะคุณให้ความสำคัญกับความสุขความรู้สึกดี การที่คุณจะคิดพูดทำสิ่งใดนี่เขาเห็นเลยนะว่าคุณเด็ดขาดเยอะนะคุณใช้ความรักนำทางแต่คุณก็ใช้พลังแห่งการเป็นผู้ที่ ตัดสินใจแน่วแน่นะใครเห็นคุณค่าคุณไม่เห็นคุณค่าคุณ คุณ ตัดได้หมดเลยนะคุณวางได้ คุณรู้ว่า คุณไม่ให้ใครไม่ให้คุณค่าคุณมันไม่สำคัญนะแต่คุณให้คุณค่าตัวเองได้เป็นที่สุดนะพลังของคุณชื่อเสียงเสียงนามของคนในสายตาผู้คนต้องมองว่าเอเธอนี่ มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะการที่คุณเป็นคุณที่รักตัวเองได้ทำให้คุณเขารู้แล้วนะว่าการที่ เขาจะมาพูดทำคิดพูดอย่างไรไม่สามารถจะลดเลือนคุณค่าของคุณได้นะเขาไม่สามารถจะ มาลดคุณค่าของตัวคุณได้นี่คือพลังที่เขาเห็นชื่อเสียงเสียงนามคุณในตอนนี้ คุณเป็นผู้ที่เห็นไหมคะพระเดวิลมาปิดสรุปปิดจ็อบให้คุณนะ <laughs> มัน เหมือนคุณ มีพลังลึกลับในตัวเยอะนะคุณมีอาจจะมีสองขั้วได้นะพลังของคุณ คุณสตรองคุณนุ่มนวลคุณเด็ดขาดอยู่ในตัวตนนะพลังชื่อเสียงคุณตอนนี้เขามองว่า คุณ ไม่ใช่สิ่งเก่าคุณไม่ใช่คนที่ใครจะมา มอง คิดพูดอย่างไรกับคุณนะคุณ ไม่ยึดติดนะแต่คุณสามารถจะพิชิตนะพิชิต คำพูด คำติงเรียกว่าคำนินทาว่าร้ายนะคุณจะมาจะ บันดาลพลังนะพลังของเป็นผู้ที่ เหมือนกับการที่คนเรา ใครที่ว่าเหมือนกับ เป็นความสุขนะเหมือนคุณรู้แล้วว่า คุณเป็นความสุขของตัวเองได้นะคำพูดของผู้คนไม่มีความหมาย คำพูดนินทาว่าร้ายคำชมของผู้อื่นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะแต่คุณรู้ว่าคุณเป็นใครคุณกำลังทำอะไรอยู่พลังคุณมาเต็มนะพยากรณ์ที่หนึ่ง คุณ รู้คุณค่าของตัวคุณเองนะคุณหลงรักตัวเองได้นะคุณรักตัวเองคุณหลงรักตัวเองเป็น แล้วคุณก็จะใช้พลังเหล่านี้แหละขับเคลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างไปข้างหน้า เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของตัวคุณนะ เหมือนกับเขาเห็นแล้วแหละชื่อเสียงของคุณในตอนนี้เหมือนคุณ ใช้ความรักใช้ความสุขนำทางชีวิตของคุณนะคุณ มีพลังที่ รู้คุณค่าของตัวเอง คุณรู้คุณค่าของผู้อื่นใครเห็นคุณค่าคุณคุณไม่ยึดติดนะเหมือนคุณมีอิสระในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะชาวกองที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้คนนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นขวัญกำลังใจคนนั้นด้วยนะคะ เรามาต่อกันนะคะชาวกองที่สองที่เลือกไพ่ หยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อนหยุดทบทวนอย่างไร ชาวกองที่สองนะมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะ ผ่านข้อความ วันนี้มาถึงคุณได้ด้วยนะหยุดทบทวนเรื่องนี้ดูก่อน บางครั้งเรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรกำลังจะไปในทิศทางไหน ก็ต้อง ทบทวนภายในของเราเองนะไม่ใช่ว่าทบทวนใน คำพูดของใครนะเราต้องทบทวนตัวเองนะเราคิด เป็นอยู่อย่างไรกำลังทำอะไรในทิศทางไหนมันใช่หรือไม่ นี่คือเรามาดูกันนะว่า ตัวคุณใน เรามาดูสำรับนี้กันนะ ยังไม่เปลี่ยนสำรับนะขอโค้ดขอดูชาวกองที่สองสำรับนี้เช่นกันนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามคุณเป็นอย่างไรคะชาวกองที่สองขออนุญาตเปิดดวงเปิดไพ่ ให้ได้คำตอบให้คุณนำปรับไปใช้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานคุณเปลี่ยนความคิดคุณเปลี่ยน จิตใจเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เสมอนะความคิดทัศนคติมันสำคัญกับการใช้ชีวิตของ ทุกคนคนเราทุกคนนะคุณคิดบวก คุณคิดลบความพลังงานมันต่างกันลิบลับนะคะ ขออนุญาตเปิด ดวงของชาวกองที่สองนะคะ ขอให้พลังงานของไพ่ ออกมาเพื่อเป็น แนวทางให้คุณใช้ชีวิต เพื่อเป็นความสุขเป็นประโยชน์สูงสุดของตัวเองของผู้คนของโลกใบนี้นั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามคุณเป็นอยู่อย่างไรคะในตอนนี้ในสายตาของผู้คนในสายตาของลูกน้องในสายตาของพ่อแม่ญาติมิตรสนิทกันเป็นคนรัก เป็นลูกเป็นบุตร หลานสิ่งใดก็ได้เป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์สิ่งใดก็ได้นะคะ ว้าว ฟีนดาบ ห้าถ้วย ว้าว อัศวินถือถ้วย ผ้าถ้วยมาเต็มนะคะแค่7ถ้วย <laughs> Hierophant The Wheel of Fortune ว้าว หนึ่งไม้เท้า สี่ถ้วย สี่ถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้ อัศวินถือเหรียญ สองใบสุดท้าย ว้าว9ถ้วย10ถ้วย90เลข9เลข10 19อาจจะเกี่ยวข้องคุณนะเลข เหล่านี้นะคะ ไพ่ถ้วยปิดให้คุณทั้งสองใบเลยนะ <laughs> พลังงานของคุณชื่อเสียงเรียงนามของคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณมีวาจาจัดจ้านนะ คุณอาจจะใช้พลังงานของคุณในการ พูดเพื่อให้ได้มาพูดเพื่อสร้างพูดเพื่อ นำทางนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในการใช้ คำพูด การเจรจาการเด็ดขาดทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณนะ พูดเพื่อปลุกพลังนะพลังการเงาหงอยจะปลุกพลังผู้คนได้นะคำพูดของคุณชื่อเสียงเรียงนามของคุณในตอนนี้ความรักเนี่ยเห็นไหมคะคุณเกิดมาเพื่อเป็น ปลุกพลัง ความรัก เป็นทางเลือกคุณเป็นทางเลือกของผู้คนนะชื่อเสียงเรียงนามก็เห็นแล้วนะว่าคุณเป็นทางเลือกคุณเป็น ไพ่ The Hierophant นี่ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนี่คือเป็นทางเลือกและไพ่ The Hierophant คุณเป็นทางเลือกของคุณเองนะคุณเลือกที่จะเป็นนะคุณมีสิทธิ์เลือกเขามองว่าคุณใช้ชีวิตแบบ คุณกำหนดได้ทิศทางการที่คุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้นะเป็นไพ่ Hierophant นี่เป็นไพ่ครูบาอาจารย์เขามองว่าคุณมีครูคุณเป็นศิษย์มีครูคุณเป็นครูของตัวคุณเองแล้วคุณก็เป็นครูผู้อื่นได้ ก็เป็นพลังนะเป็นพลังที่ เมื่อคุณ คิดพูดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคิดพูดชอบพูดในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รัก เหมือนกับคุณเลือกที่จะเป็น คุณอาจจะมีพลังเขามองว่าคุณมีพลังของ สิ่งเก่าคุณอาจจะมีอะไรลึกซึ้งมากที่เขามองเห็นคุณจะมีพลังของ เห็นไพ่ไฮแฟนใบนี้นะพลังของ คุณอาจจะมีวาจาที่เป็น ผู้ที่ ถึงพร้อมใน แบบปัญญาศีล ปัญญามีวุฒิภาวะนะเป็นไพ่ แล้วมันเป็นไพ่ The Wheel of Fortune เห็นไหมคะ เหมือนกับคุณเป็นหนึ่งเดียวกับโชคชะตาฟ้าลิขิตมันคุณจะลังลิขิตชีวิตคุณเองคุณเหมือนเขามองเห็นแล้วเนาะชื่อเสียงของคุณ เหมือนกับคุณกำลัง control เหมือนคุณเป็นคุณที่ ลิขิตฟ้า กับมานะตนเป็นสิ่งเป็นคนคนเดียวกันแล้วนะตอนนี้นะ เป็นสิ่งที่เขาเห็นแล้วว่า คนทุกคนสามารถจะ เป็นสิ่งใหม่ได้เสมอพลังของคุณจะถ่ายทอดออกไปนะ คุณอาจจะถ่ายทอดพลังบวกพลังแห่งการดึงดูดใช้กฎแรงดึงดูดได้ไพ่ The Wheel of Fortune นี่คือการคิด และลงมือทำนะของพลังงานคุณ พูดคิดเพื่อลงมือทำความสุขความรู้สึกคุณใช้หมดเลยนะ เป็นพลังที่มันรอบตัวและรอบทิศคุณ เป็นมิตรกับ ทุกผู้คนทุกเหตุการณ์ที่อยู่รอบตัวคุณนะคุณใช้สรรสร้างเห็นไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งไม้ราชินีดาบหนึ่งไม้ หมายถึง คุณเหมือนกับคุณกำลังริเริ่มสิ่งใหม่นะคุณมีชื่อเสียงในวงการ คุณมอง เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลและคุณกำลังบันดาลสิ่งใดให้ชีวิตของคุณอยู่ เขาบอกว่า คุณไม่ใช่สิ่งเก่าคุณเป็นสิ่งใหม่นะคุณกำลังลิขิต สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นในชีวิตของคุณนะเป็นไพ่หนึ่งไม้คุณทำได้เขามองว่า คุณทำได้คุณไม่ใช่ คนเก่าสิ่งเก่าที่อึนๆมึนๆอีกต่อไปแล้วนะไพ่ห้าถ้วยไพ่สี่ถ้วยนี่คือพลังลบๆพลังคิดมากคิดเยอะนะคุณใช้พลังของคุณ เพื่อ ลดพลังงาน ของคนที่ ซึมเศร้าคิดมากคิดเยอะสิ่งใดก็ได้นะคุณจะ นำให้ผู้คนได้ มีไฟขึ้นมีไฟที่จะปลุกพลังภายในนะคุณจะเป็นผู้นำของผู้คนเขาเหล่านั้นก็ได้นะพลังบวกของคุณจะมาเต็มเพื่อปลุกพลัง ลดพลังลบเพื่อปลุกพลังบวกเพื่อเป็นผู้ที่สามารถจะริเริ่ม สิ่งใหม่ใหม่ได้เสมอนะคุณใช้ไฟในตัวตนของคุณ คุณใช้ ความมั่นคงความหนักแน่นเป็นผู้ที่ลิขิตนะลิขิต ความรู้ลิขิตทรัพย์เขามองว่าคุณจะทำมาหากิน เป็นทรัพย์สินที่มั่นคงของคุณได้นะการพูด การลงมือของคุณนี่ทำให้คุณได้ทรัพย์สินเงินทองนะคุณ เหมือนกับคุณกำลังสร้าง ตัวตนสร้างความสุข ความรักใช่ไหมคะความบริบูรณ์นะเขาเห็นแล้วนะว่าคุณเมื่อคุณ ลงมือทำนี่เมื่อคุณเป็นคุณ คุณใช้ปัญญา คู่กับ ลิขิตฟ้า เป็นหนึ่งเดียวความสำเร็จความสุข เขาเห็นแล้วนะว่าคุณบริบูรณ์นะคุณถึงพร้อมความสุขความมั่นคง จากภายในนะคุณกินดีอยู่กินดีอยู่อยู่ดีมีสุขนะสิ่งที่เขาเห็นเขามองแล้วว่าชื่อเสียงเรียงนามของคุณในผู้คนเขามองว่า คุณ มีคุณเหมือนมีความสุขมีคุณเหมือนมีความพร้อม เป็นผู้ที่9ถ้วยมา10ถ้วยนี่คือเป็นพลังบวกนะมีคุณก็เหมือนมีกับ ความสุขอยู่รอบๆตัวนะเหมือนกับ เขาได้เห็นแล้วนะว่า ความรักครองโลกนะก็การที่มีคุณเหมือนมีความรักนะความรักสัมผัสที่เขาสัมผัสได้ เป็นพลังนะเป็นพลังเพราะไพ่ อัศวินถ้วย9ถ้วย10ถ้วย7ถ้วย เหมือนคุณเลือกที่จะ รักตัวเองคุณเลือกที่จะรักผู้คนคุณเลือกที่จะ คิดพูดดีกับผู้คนนะคุณเลือกที่จะสร้างชีวิตใหม่ พลังงานของคุณในตอนนี้นะสิ่งที่ผู้คนชื่อเสียงเรียงนามของคุณในตาของผู้คน เหมือนมีคุณอยู่ ในจุดไหน ก็มีความสุขในจุดนั้นนะการที่มีคุณมันเป็นความดีเป็นความรักเป็นความสุข เป็น สิ่งที่ การคิดการพูดของคุณนี่ก่อเกิดมาถึงความรักสามัคคีของผู้คนมีความรักสามัคคีของในครอบครัวความรักสามัคคีของคนในชาติเป็นไปได้หมดนะระดับและแต่พลังงานคุณอยู่ในระดับไหนนี่คือ ชื่อเสียงเรียงนามในสายตาของผู้คนของคุณในตอนนี้นะคะชาวกองสองฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นฝ่ายกำลังใจให้คุณนัทด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเรามาต่อกันนะคะชาวกองที่3ที่เลือกไพ่ กระทันหันนะคะ กระทันหัน มีสิ่งใดกระทันหันนะคะ มันชีวิตของคนเรา วันต่อวันนะ มันเกิดขึ้นได้เสมอนะ พลังงาน เรามาเปลี่ยนสำรับให้คุณดีกว่านะ ชาวกองที่สาม ชื่อเสียงเรียงนามของคุณเป็นอยู่อย่างไรคะ ชาวกองที่สาม ในสายตาของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณนะ ในสายตาของ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสายตาของญาติมิตรสนิทกันที่อยู่รอบตัวคุณนั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเรียงนามของคนเป็นอย่างไรคะ ว้าว ราชินีถ้วย หกไม้เท้า ว้าว พลังงานสวยงามนะของคุณนะ ไพ่แปดไม้ นี่ยะกระทันหันของชาวกองที่สาม ว้าว The Fool สองดาบ 10 ดาบ เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย High Emperor Hangman Hangman Justice Justice เก้าเหรียญ The Hermit นะคะ ของคุณพิเศษนะคะ ได้13ใบนะ <laughs> 13ใบ พิเศษ พิเศษ ชาวกองที่สาม กระทันหัน พลังงานชื่อเสียงเรียงนามของคุณในสายตาของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณในตอนนี้นะคะ ก็มองว่า คุณเป็นสิ่งใหม่นะ คุณ ใช้ความรักนำทางนะคุณใช้ความรักนำทางชีวิตเป็นความสำเร็จเขามองว่าคุณ เหมือนกับ คุณใช้ชีวิตแบบมีสิทธิ์เลือกนะคุณเลือกที่จะเป็นคุณเลือกที่มีอิสระคุณเลือกที่จะมีความรักคุณเลือกที่จะลงมือทำนะลงมือทำลงมือปฏิบัติ เพื่อ หลุดพ้นนะคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากทั้งปวงเลยอย่างนี้เขาเห็นแล้วว่าคุณ เจอด่าน มาเยอะนะการที่เป็นคุณในวันนี้เป็นคนที่รู้คุณค่าตัวเองรู้คุณค่าในการงานธุรกิจสิ่งใหม่จิตวิญญาณของคุณ เพราะคุณเจออะไรมาเยอะคุณเจ็บมาเยอะนะเป็นพลังของไพ่10ดาบนี่ทั้งกายทั้งใจที่คุณ ผ่านมา และกำลังจะผ่านไปต่อจากนี้นะเป็นพลังนะเป็นพลังที่ ชื่อเสียงเรียงนามของคุณจะเกิดขึ้นเพราะคุณจะตัดสินใจ เลือกที่จะ วางเลือกที่จะจบเลือกที่จะลบความทรงจำเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆคุณจะตัดจบได้หมดเลยนะคุณจะริเริ่มเป็นสิ่งใหม่เขาเห็นแล้วว่าคุณเป็น คุณที่ เป็นความสุขคุณจะเป็นคุณที่บริสุทธิ์นะบริสุทธิ์จากความทุกข์นะคุณจะเป็นคุณที่มีออร่า คนสัมผัสได้นะคุณจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับตัวตนภายในของคุณเป็นที่สุดนะคุณจะรักตัวเองเป็นที่สุด รักแบบตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะรักตัวเองคือการไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะการที่ให้คุณค่าตัวเองและให้คุณค่าผู้อื่นนี่คือการ รักตัวเองบนพื้นฐานความถูกต้องนะคุณจะใช้ชีวิตอยู่บน ความถูกต้องความดีงามความมีความรู้วุฒิภาวะเป็นที่สูงสุดนะเป็นไพ่ The Emperor ตรงกับไพ่ The Fool คุณมีอิสระในการที่จะนำทางตัวตนคุณจะนำทางผู้คนได้ด้วยนะเป็นพลัง ของคุณ คุณจะตกผลึกทางความคิดในจิตวิญญาณของคุณโดยที่ พวกคุณเลือกนะเลือกที่จะ รักตัวเองเลือกที่จะ รักในอาชีพเลือกรักในการงานเลือกที่จะกล้าเป็นสิ่งใหม่อยู่เสมอเขาเห็นแล้วนะว่าคุณ ตกผลึกทางความคิดจิตวิญญาณขั้นสูงสุดนะคุณไม่ใช่สิ่งเก่าคุณไม่ใช่คนเก่าต่อไป ใครจะ มา คิดพูดทำสิ่งใดนี่คุณจะ มองทะลุคุณมองผู้คนออกนะคุณจะใช้ปัญญาใช้ความรู้ความสามารถนะ เขามองว่าคุณมีความยุติธรรมในตัวตนของคุณนะคุณแข็งแกร่ง คุณสงบนะคุณจะใช้ ความรักความรู้ของคุณที่คุณมีนี่แหละ สร้างสิ่งที่ดีงาม ของตัวคุณเองคุณจะเป็นสิ่งที่ดีงามในผู้คนในสังคมที่คุณอยู่ด้วยได้ด้วยนั่นเองนะคะเป็นไพ่Justice ใบนี้นะเป็น ไพ่ที่ มีความ เที่ยงตรงเที่ยงแท้เที่ยงธรรมอยู่ตัวตนของคุณเนาะพอคุณไพ่เก้าเหรียญคุณเห็นคุณค่าในผู้คนคุณเห็นคุณค่าตัวเองนะการที่เป็นไพ่เก้าเหรียญแล้วมาไพ่ Hermit Hermit นี่คือมีปัญญาเป็นแสงสว่างคุณจะมีปัญญาเป็นอาวุธนะสิ่งที่ผู้คนเห็นต่อจากนี้นะปัญญาความสุข คุณเกิดมาจาก ความทุกข์นะความทุกข์ทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขในวันนี้ ความทุกข์ในวันโน้นทำให้คุณรู้คุณค่าว่าการที่ คุณจะไม่รอให้ใครมาให้คุณค่าคุณนะคุณจะเป็นคุณที่ให้คุณค่าตัวเองได้ คุณเป็นสิ่งที่ดีสุดของตัวคุณเองนะคุณเป็นพลังบวกของตัวเองคุณรู้คุณค่าตัวเองขั้นสูงสุด คือการที่คนเราสักคนจะ รู้คุณค่าตัวเองนี่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณคิดอยู่บนพื้นฐานหนึ่ง สิ่งที่ดีที่งามนะคุณจะไม่ทำสิ่งที่ผิดที่พลาดกับตัวเองกับคนอื่นนั่นเองนะการกระทำของคุณ คือไพ่ที่คุณเลือกนะคะชาวกองที่3เป็นพลังนะสิ่งที่ผู้คนเห็นชื่อเสียงเรียงนามคุณต่อจากนี้นะเป็นพลังแห่งความสุข เป็นพลังแห่งความ ยินดี ศรัทธาตัวเองนะเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในการคิดพูดทำลงมือเป็นสิ่งใหม่ กล้าคิดพูดทำต่างกับผู้อื่นกล้าที่จะนำทางตัวเองกล้าที่จะนำผู้อื่นได้คุณใช้ เนี่ยปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างความรัก การลงมือนะคุณทำจริงนะคุณมีสิ่งคุณรู้ว่าชีวิตคุณคุณคือผู้ลิขิตชีวิตของคุณคุณมีสิทธิ์เลือกอยู่เสมอชาวกองที่3สำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นฝันกำลังใจโค้ชนัทด้วยนะคะขออวยพรให้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านจะเป็นความสุข ทั้งกายทั้งใจนะสุขภาพกายสุขภาพใจก็ต้องเดินไปด้วยกันนั่นเองนะคะขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ